คั่วให้หอมก่อน เดี๋ยวค่อยใส่
เอาจะเอาออกทำไม
มันควัน
แล้วมันจะสุกไหมเนี่ย
นะฮะ ไม่อย่างนั้นหรอก ใส่ไม่คือสากใส่ไม่สุกแล้ว ว่า น้ำน้อยเนี่ย ขอโทษสลดอะไรเนี่ย
<coughs> ปรุงหรือยัง
ฮะ
ปรุงยัง
ค่อยนะ
อืม
ต้องใส่ไป รสดี
ตาลนิดนึง
พระเยซู ใส่ลายใส่ลายใส่หน่อยใส่หน่อยพระเยซู
อืมไปอีก
วางกับรถ น้ำปลา
อืม พอยัง พอ เผาซะ กระเพรากระเพรา ใส่กระเพรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นใส่กระเพราค่ะ
ใบมะกรูดฉีก
ใส่ใบมะกรูดก่อน
มะกรูดฉีกลงไป ชิมไหม
ใส่ อะกันต่อ
ใบกะเพรา หนึ่ง
ใส่ทั้งกะเลยเนาะแก
ถ้วย อืมหอม จบ ครับ
ดูหน้าคนทำ <laughs> เสื้อก็ไม่ใส่ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บ เสร็จแล้วพี่น้อง ราดถ้วยเดียวก็พอแล้วจ้า อร่อย